ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบ ห้าศูนย์สามแปดศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์สามแปดศูนย์เจ็ด ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเอ็ด หกห้าเก้าเก้าเก้าสี่ หกห้าเก้าเก้าเก้าสี่ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบสอง เจ็ดแปดหกหนึ่งห้าศูนย์ เจ็ดแปดหกหนึ่งห้าศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบสาม เก้าหกห้าเก้าแปดศูนย์ เก้าหกห้าเก้าแปดศูนย์ ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบสี่ สองสามห้าแปดสามห้า สองสามห้าแปดสามห้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบห้า เจ็ดหนึ่งสี่สี่สามห้า เจ็ดหนึ่งสี่สี่สามห้า ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบหก ศูนย์ห้าเก้าสี่แปดสาม ศูนย์ห้าเก้าสี่แปดสาม ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบเจ็ด ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหกหนึ่ง ศูนย์แปดเจ็ดเก้าหกหนึ่ง ออกรางวัลที่ห้าครั้งที่สิบแปด